เด็กดี V-Star โรงเรียนซิกข์วิทยาลัยสมุทรปราการ และเด็กดี V-Star กรุงเทพมหานคร พร้อมคณะผู้ปกครองร่วมใจกันจัดพิธีทอดผ้าป่าณศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รักษาประเพณีอันดีงาม และน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา พร้อมทั้งสมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติธรรม สร้างถนนและสะพานให้สำเร็จสมบูรณ์ค่ะสำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการจิราพร ผู้อำนวยการสมพร รอดรังนก และทีมงานคณะครูทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งภายในงานค่ะ ทุกคนก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ จากนั้นตัวแทนเด็กดี V-Star ก็ได้นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำถวายผ้าป่าค่ะ โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือ เด็กชายฐิติพล ชอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนเคหะบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และนายดล วัชรสารสิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเทพศิรินทร์ จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นพิธีกล่าวคำถวายหนังสือพระไตรปิฎกนะคะ กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และถวายภัตตาหาร โดยคุณจิราพร รอดรังนก ผู้อำนวยการโรงเรียนซิกข์วิทยาลัย กล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลี อาจารย์เพียงพร หิรัญวงศ์ ผู้ประสานงานการศึกษากรุงเทพมหานคร กล่าวคำถวายเป็นภาษาไทย ก่อนที่น้องๆเด็กดี V-Star นะคะ จะได้นำอธิษฐานจิตและถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีๆมากๆเลยนะคะ ที่เหล่าเด็กนักเรียนนะคะ ได้สั่งสมบุญกันตั้งแต่เด็กค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับเด็กดี V-Star ที่โรงเรียนซิกข์วิทยาลัยสมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งคณะผู้ปกครองด้วยนะคะ สาธุค่ะ